วันนี้นัดรับแบงก์กับเหรียญที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ FC ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับจากอำเภอ
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอยะหาจังหวัดยะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
วันนี้นัดรับแบงก์กับเหรียญที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ FC ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับจากอำเภอยะหานะครับ ก็มาขายเหรียญบาทครุฑนิดหน่อยครับ ก็ไม่กี่เหรียญแต่ก็รับซื้อครับเพราะว่าเหมาหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับ เช่นเหรียญบาทครุฑสตางค์รูนะครับ แล้วก็บาทร9ซึ่งรุ่นนี้ยังไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็เป็นแบงก์จีนสมัยคอมมิวนิสต์นะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับของที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นย่อยๆนะครับ ก็จะมีพวกเหรียญบาทครุฑและก็สตางค์รูนะครับ เหรียญบาทครุฑเนี่ยมีเท่าไหร่ก็รับครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านใช้งานเนี่ยเหรียญละ100 บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านใช้งานเนี่ยเหรียญละ 20-30 บาทนะครับ มีเท่าไหร่ก็รับนะครับ ส่วนสตางค์รูเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ พอดีเขาพ่วงมาขายหลายๆอย่างก็เหรียญละ 5-10 บาทเองนะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นแบงค์จีนนะครับ สมัยคอมมิวนิสต์นะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถ้ามีก็สามารถมาขายได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นแบงค์บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ พอดีเขาพ่วงมาก็ซื้อนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่อย่างที่เคยบอกนะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะว่าเป็นเลขดำ ถ้าเป็นเลขแดงแบบนี้ถึงจะแพงนะครับ เราดูตรงนี้นะครับ เลขแดงนะ นี่ตัวเลข 6 หลักนะครับ ของรัชกาลที่ 9 ถ้าเป็นเลขแดงแบบนี้ถึงจะมีราคาแพงนะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ 20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ นี่นะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอย่างนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ